ประวัติสไปโนซอรัส หรือสไปโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา และมีความโดดเด่นอย่างมากด้วยแผงกระโดงคล้ายใบเรือขนาดใหญ่บนหลัง มันยังเป็นไดโนเสาร์กึ่งสัตว์น้ำตัวแรกที่มีหลักฐานชัดเจน สไปโนซอรัสมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางยุคครีเทเชียส ประมาณ หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบสี่ ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบในทวีปแอฟริกา โดยเฉพาะในอียิปต์และโมร็อกโก ประวัติการค้นพบและชะตากรรมของฟอสซิล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ริชาร์ด มาร์กกราฟ ได้ค้นพบซากฟอสซิลบางส่วนของสไปโนซอรัสในโอเอซิสบาฮาริยา ประเทศอียิปต์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เอิร์นส์ มาร์สโตรเมอร์ นักบรรพชีววิทยาชาวเยอรมัน ได้ศึกษาและตั้งชื่อไดโนเสาร์ชนิดนี้อย่างเป็นทางการว่า สไปโนซอรัส เอยิปเตียกัส ซึ่งหมายถึงกิ้งก่ามีหนามจากอียิปต์ แผงกระโดงอันเป็นเอกลักษณ์ของมันสร้างความตื่นเต้นอย่างมากในเวลานั้น น่าเศร้าที่โครงกระดูกต้นแบบของสไปโนซอรัสที่สโตรเมอร์ค้นพบ ได้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี แต่ถูกทำลายไปพร้อมกับพิพิธภัณฑ์จากการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับสไปโนซอรัสที่สมบูรณ์นั้น เหลือเพียงบันทึกและภาพวาดของสโตรเมอร์เท่านั้น ในช่วงหลายทศวรรษต่อมา มีการค้นพบชิ้นส่วนฟอสซิลของสไปโนซอรัสเพิ่มเติมในโมร็อกโก ทำให้มีการศึกษาใหม่ๆเกิดขึ้น และมีการตีความลักษณะและพฤติกรรมของสไปโนซอรัสแตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะงานวิจัยในปี สองพันสิบสี่ ที่นำเสนอหลักฐานว่าสไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กึ่งสัตว์น้ำอย่างแท้จริง ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีการถกเถียงและศึกษามากที่สุดในปัจจุบัน
ลักษณะเด่นและพฤติกรรม ขนาด สไปโนซอรัสถือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา โดยคาดว่ามีความยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมตร หรือ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสอง ฟุต และน้ำหนักอาจสูงถึง หกจุดแปด ถึง ยี่สิบ ตัน แม้การประมาณการน้ำหนักจะแตกต่างกันไปตามการศึกษา ซึ่งใหญ่กว่าไทแรโนซอรัสเร็กซ์และกิกาโนโตซอรัส แผงกระโดงบนหลัง ลักษณะเด่นที่สุดคือแผงกระโดงขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากกระดูกสันหลัง สูงได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร หรือ หก ฟุต เชื่อว่ามีหน้าที่หลายอย่าง เช่น การแสดงผลเพื่อดึงดูดคู่ครอง การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย หรือแม้กระทั่งช่วยในการว่ายน้ำ โครงสร้างที่ปรับตัวสำหรับน้ำ สไปโนซอรัส มีลักษณะเฉพาะที่บ่งชี้ถึงการใช้ชีวิตกึ่งสัตว์น้ำหลายประการ กะโหลกศีรษะและฟัน มีกะโหลกที่ยาวและแคบคล้ายจระเข้ มีฟันรูปกรวย ไม่หยักขมมากนัก เหมาะสำหรับการจับปลาที่ลื่น ตำแหน่งรูจมูก รูจมูกอยู่ค่อนข้างสูงบนหัว ช่วยให้หายใจได้เมื่อหัวบางส่วนจมอยู่ในน้ำ ขาหลังสั้นและกระดูกมีความหนาแน่นสูง คล้ายกับสัตว์น้ำในปัจจุบันที่ช่วยในการดำน้ำ หางคล้ายใบพาย การค้นพบล่าสุดบ่งชี้ว่าหางของสไปโนซอรัส มีลักษณะแบนคล้ายใบพาย ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวเองในน้ำ อาหารเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยหลักฐานบ่งชี้ว่ากินปลาเป็นอาหารหลัก เช่น ปลาฉลามยักษ์ และปลาปอด นอกจากนี้ก็อาจล่าไดโนเสาร์ขนาดเล็ก หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่น ๆ ที่อยู่บนบกหรือในน้ำได้ด้วย ความสำคัญในปัจจุบัน สไปโนซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่สร้างความตื่นเต้นและจุดประกายจินตนาการของผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์ Jurassic Park ทรี ที่แสดงให้เห็นการต่อสู้กับ T-Rex นอกจากนี้การค้นพบอย่างต่อเนื่องและการตีความใหม่ๆ เกี่ยวกับลักษณะกึ่งสัตว์น้ำของมันทำให้สไปโนซอรัสเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สุดในการเข้าใจวิวัฒนาการ และการปรับตัวของไดโนเสาร์สู่สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย